เปื่อยครับอีหลีพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้โห แจ่วราดมันก่อนนะ นี่ โอ้โห นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ที่สุดเลย เปื่อยครับ กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพบพ้อหนุ่มอ้วนอีแซ่บอีกคือเก่าเนาะครับพี่น้อง บ่แม่นอาหารว่างเด้อพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มอ้วนได้ไก่ตัวใหญ่ๆมาต้มซั่วนะครับ เป็นต้มซั่วไก่ตัวใหญ่ๆนะพี่น้อง หนุ่มอ้วนตักออกนะ เอาไก่ออกก่อนนะครับ สิปรุงซั่วนะพี่น้อง ต้มใส่ใบมะขามอ่อน นี่ ป๊าด ไก่ตัวใหญ่ๆ นี่ต้ม ไปทวนๆเลยพี่น้อง เป็นไก่สามสายพันธุ์นะครับ โอ้ หิวข้าวขนาดได้ครับมื้อนี้ น่ากินขนาดพี่น้อง มันได้แซ่บขนาด โอ้ ไก่ตัวใหญ่ๆ ไปเปื่อยเลย ต้มซั่วไปเปื่อยๆ นี่ใส่บักเครื่องสมุนไพร หอมเลยนะครับ มาพี่น้องเด้อ กินข้าวกับหนุ่มอ้วนนะครับพี่น้อง พอประมาณนะครับ บักพริกหนุ่มอ้วนก็ตำใส่เป็นบักพริกแห้ง แต่ว่าสิปรุงใส่บักพริกผงใส่อีกนะครับ โอ้ย คักขนาด หอมห่วยๆเลย ไอทวนๆนะครับ โรยหอม โรยใบหอมเข้าไป หอมสด โอ้ พี่น้อง ที่โทษ แจ่วน้ำบวนตำเป็นแจ่ว แจ่วพริกดิบส้มๆ พี่น้อง มามาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำบวนนะครับเนี่ย โอ้คักขนาดได้ปะเนี่ย มาแม่น้องหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับ โอ้คักคักคักมา โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวน้ำบวนเด้อพี่น้องโอ้ข้าว เฮ้ยเต็มจิ๊บปูรูเลย หิวข้าวแห้งนะครับมาเนี่ย แจ่วเห็นมาเนาะพี่น้องไปเด้อแจ่ว นี่ถั่วแจ่วนะครับ ผัก มีสลัดกับ แตงกวานะครับเอาว่างมาทางนี้ครับ มามาพี่น้องมา โอ้ลงน้ำก่อนเลยนั่น โอ้ย สมปด้วยหอมนะครับหอมคา หอมคาโอ้หอมคาหอมตะไคร้นะ โอ้ยหอน ไก่เปื่อยๆไปเนาะ สุดยอดเลยนะครับ แซ่บ โอ้น้ำพอดีสดเลยพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยแซ่บพี่น้อง ต้องของยังไงใส่เลย เนื้อได้แบบนั้น มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสบ่ตกนะครับฝนมัน ครับพี่น้อง ไปดีครับ จานน้ำใส่ โอ้ ครับ ไม่แห้ง แซ่บ กินได้เบิดเลยพี่น้อง ไปดีครับ เปื่อยครับอีดีพี่น้องพูดนะ โอ้โห เจียวราดมือก่อนนะ นี่ โอ้โห มาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย สุดๆเลย เปื่อยครับ โอ้เอาครับ มองแซ่บ มีอันเดียว โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง อื้อหือ สุดยอด โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้สุดยอด น้ำที่เด็ดเลยพี่น้อง ครับ โอ้สุดยอดพี่น้อง แซ่บเมื่อแตกพากๆเลยพี่น้อง ไก่ตัวใหญ่ฮะ เอาเด้อพี่น้องมา อิ่มแล้วครับ ไปแล้วมาเนี่ย วันก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับ หนุ่มอ้วนกินบ่คล่องบ่งาม หรือว่าผิดพลาดประการใด หนุ่มอ้วนขอโทษขออภัยเด้อครับ ถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มอ้วนนี่แซ่บ จะพาพี่พาน้องเฮากินหยังหรือว่าเฮ็ดหยังนะครับ ฝากในเด้อครับ ฝากพี่น้องนะครับ ถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจหนุ่มอ้วนกินแซ่บได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้หนุ่มอ้วนกินแซ่บก็ขอลาพี่ลาน้องเฮาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ กราบสวัสดีครับ